ทางนี้ด้วย ยัง โอ้ยมันไม่ชนะ ล็อกคอก็ไม่ได้สอด underhook ก็ไม่ได้
อ๋อ ไม่เคยเจอเพื่อน
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเกมนี้ เกมนี้เรียกว่า เพื่อนรู้จัก full mount second guard มีอัลเบดี้เป็นตำแหน่งคุมใช่ไหม เพื่อนจะได้ตำแหน่งคุมอีกตำแหน่งหนึ่ง ที่ ที่มันไม่มีที่มันไม่เป็นตำแหน่งคุมในยิสู แต่มันคือคุมได้เหมือนกันมา
โอ้ นีนีออน นีออน
นีออน
ข้อเท้า
นีออนชิน
เออนีออนชินเลย
เป็นไง เราไม่ต้อง pass guard เลยเราแช่ในการ์ดอึดอัดกว่าอีก
อึดอัด
การ์ดแม่งดีมากไม่ยอมให้กู pass สู้ไป เออแม่งการ์ดดีมากเลยไม่ให้กู pass กูก็ทับแม่งนี่แหละ คิดไปดิ ก็อยู่เนี่ยแช่เนี่ยหาข้อเท้าเนี่ย ไม่ pass ด้วย เอาถีบขาไปถีบบ้าง แช่อยู่เนี่ย
มันมันเจ็บตรงนี้ด้วยเหรอ
เจ็บตรงนี้เราหักได้ด้วย
เจ็บ
นี่คือตำแหน่งคุมที่เขาไม่สนใจกันเพราะทุกคนแม่ง pass กันหมด ทั้งนั้นที่นี้คุมได้แล้วใน MMA เนี่ย โอ้โหคุมดิ
โอ้ย
คุมไปดิสู้หน่อย ต่อยผมนะ โอ้โห
ปวดมาก
ไม่ pass เลยผมไม่ pass เลยบทอยู่เนี่ย
อันนี้ท่าของโค้ชกันนะพันแก้ม
ก็จัดไป ทับไปเรื่อยทับไปไม่พักอะทับไปเพราะเราตั้งใจจะเคาะคุมตรงนี้ให้เป็นแล้วเราคุมตรงนี้เป็นอยู่แล้วแต่เราไม่ก้าวหน้าออกไป แล้วเขาหนีออกไปไม่ได้ทับไปเรื่อยขาแข้งเขาก็เจ็บนาน ถ้าหักได้ก็ยินดีด้วยหักเนี่ยดึงขึ้นมาหัก นี่ก็เหมือนกันดึงขึ้นมาหัก อ่ะลองทำดู ทำยังไงใช่ไหมอ่าเป็นต้นก่อน เราจะหักข้อต่อ เราจะหักข้อต่อไหน ข้อนี้ข้อมือเอ้ยข้อเท้าข้อเท้า
แล้ว เราก็ต้องคุมให้ได้ก่อนนะ
เราจะหักข้อต่อข้อเท้า เราต้องคุมข้อมมัน ก็คือเข่ากับ นิ้วถูกป่ะอ่าดังนั้นเราจากนี้เราใช้ เราต้องคุมเข่าให้อยู่ก่อน อ่าเอาเข่ากดไว้เข่ากดแข้งผมไว้
ตรงนี้
อ่าโอเคอย่างนี้สบายมากเพราะว่าเพื่อนใจดีกับผมอย่างนี้ผมเจ็บแล้วอ่ะกลับมาใหม่ตรงนี้เป็นส่วนที่ นี่ตรงนี้เป็นส่วนที่เหี้ยมาก
อ๋อตรงน่องขา
กระดกนิดนึงกดลงไปหนักๆเนี่ยผมเจ็บมากแทบแล้วเนี่ยเอาใหม่แต่ทีนี้เราจะใจดีหน่อยอ่านี่คือคุมไว้
อ่ะ
จากนั้นเข่าผม ต้องกระดุกกระดิกไม่ได้ เห็นไหมอ่ากดไว้เอาเข่ามากด อ่าหนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้ อ่าไปไหนไม่ได้นะหน้าอกกดไว้อ่าที่เอื้อมมือเอื้อมมือไปจับนิ้วเท้าผม
อ๋อเนี่ย
ยกขึ้นไม่ไม่ไม่จับอย่างนี้
อ๋อจำเงี้ยทีนี้
ไม่ไม่อย่างความความความเออ
ทำไง
ดึงขึ้น แล้วก็กดกดขาผมลง เกือบแล้วแม่งไม่ดีเกือบดีแล้ว
ตรงตรงนี้เหรอ
คือคืออ่ะไปก่อนไปก่อน ดึงเข้ามาอย่างนี้เยอะๆดึงเข้ามาอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋องงทำแบบ
เข่าเข่าทับช่วงนี้
ทำช่วงนี้เนาะ
อ่าสูงหน่อยสูงหน่อยโอ้โหเจ็บ
เนี่ย
อ่ะจับ
เนี่ยเอ๊ะ
จับนิ้วจับนิ้ว
นี่นะ
จับจับนิ้วตรงนิ้วนิ้วก้อยผมอ่ะ
เนี่ยเอ๊ะตรงนี้ใช่
อ่าสูงหน่อยสูงหน่อย
เนี่ย
อ่านั่นแหละดึงเข้า มันไม่ว่าจะหักหรือจะตรงเนี้ยมันจะเจ็บมากขึ้น
แค่แค่เอาเอาจริงแค่ทับเฉยๆแบบแบบมีออมเมมโมรี่มันก็เจ็บชิบหายแล้ว
อืมแค่ตรงเนี้ยอยู่ก็เจ็บแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้ ทีนี้บางทีทับตรงนี้ทับ
สองสองสองข้าง
ทับสองข้างเออตรงนั้นตรงนี้อ่าตรงนั้นเอาไปหักขาขาล่าง
เนี่ย เนี่ย
อ่าขาเดิมละหักไป
เนี่ย
ดึงขึ้น เจ็บทะลุทะลวง
อู้แทงเอ้ยแทง